กราบสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้นำเสนอรถสไลด์นะครับ รถสไลด์รถเครน รถวิน ในตัวครับ เดี๋ยววันนี้พาชมเครนก่อนนะครับ เป็นเครนขาสูงนะครับ3 ตันท้องวี นะครับ3 ตันท้องวี2ชัก3ปลอก ขาช้างจะเป็นขาสูงนะครับ ตัวนี้ ทาดาโน่นะครับทาดาโน่ เป็นเครนเก่านอกนะครับวางยังไม่ได้ใช้งานนะครับติดตั้งมายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ดูช่วงล่างยังไม่มีน้ำมันเยิ้มยังไม่มีน้ำมันไฮดรอลิกอาบเกียร์อาบคัสซีนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครนใช้งานนะครับ คันนี้ ใช้ดีมากๆนะครับเก่านอกกิ๊กเลย นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเรามาดูถาดสไลด์นะครับถาดสไลด์ เป็นถาดสไลด์ตรง เพราะว่าญี่ปุ่นเขาใช้คู่กับ เครนขาสูงตัวนี้นะครับ ถาดสไลด์เป็นถาดสไลด์ตรงแล้วก็ดีดตัวด้วย ขาเครนไฮดรอลิกสูง นะครับ สภาพเก่านอกครับล้วนๆเลยเก่านอกล้วนๆนะครับ พื้นอาจมี ผุมีพังมั่งตามสภาพของรถเก่านอกนะครับ พื้นถาดสไลด์นะครับพื้นถาดสไลด์อาจมีผุมีพังบ้าง ถาดสไลด์จะยาวนะครับ ถาดสไลด์ความยาว5 เมตร 35นะครับ บริเวณใช้งานนะครับ กว้าง2 เมตร 20นะครับ ยาว5 เมตร 35นะครับ ช่วงล่าง6น็อตนะจ๊ะ เนี่ยครับทะเบียนพร้อมคันนี้เมืองนนท์นะครับไม่ได้ใช้งาน ทะเบียนเต็ม นะครับเครนสวยนะครับสภาพเก่านอก เก่านอกทั้งรุ่นเลยนะครับ ซึ่งรถตัวนี้มันจะมีเครนมีสไลด์แล้วก็มีวินนะครับวิน10 ตันนะครับ วิน10 ตันในตัว วิน10 ตันในตัว แล้วไปดูวินกันนะครับผม ช่วงล่าง6น็อตนะครับ ของแท้ FRR นะครับ FRR จะมาดูวินนะครับวินเก่านอกเลยนะครับผมติดรถมาครับ ทั้งชุด วินเก่านอก10 ตันนะครับ เครนฝั่งนี้ก็สวยนะครับดูทุกมุมสวยทุกมุมนะครับผม สวยทุกมุม คัสซีจะเป็นคัสซี FRR เอ้ยไม่ใช่ FD โอ้ผมลืมไปขอประทานโทษนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮีโน่นะครับ Ranger FD ของแท้เลยครับเก่านอกคัสซีเก่านอก รถเก่านอกยังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ เป็นฮีโน่เรนเจอร์ เจ้าซูโม่นะครับพูดง่ายคือเจ้าซูโม่นะครับ นี่ครับภายใน อยากให้พี่น้องดูภายในคันนี้นะครับ ภาษาบ้านเราเมืองไทยบ้านเราก็จะเป็นว่ารถคลาสสิกนะครับหัวคลาสสิก ครับ แน่นทุกจุดนะครับ ดูสภาพหัวนะครับ แล้วขออนุญาตเอาป้ายออกก่อนนะครับ สภาพหัวของเขานะครับ จะไม่มีรอยสนิมหรือว่า อะไรก็ช่างที่ว่ามันเขาเรียกว่าผุอะไรไม่มีเลยนะครับ หัวตัวนี้สวยมากครับ คลาสสิกมาก เนี่ยครับภายในนะครับ ผ้ากำมะหยี่ยุ่นยุ่นนะครับเบาะเนี่ย ข้างหลังสวยงามครับ เบาะแคปสวยสะอาดนะครับ อันนี้เราไม่ได้ลงน้ำยาล้างคราบล้างอะไร ให้ลูกน้องเป่าฝุ่นแล้วก็เช็ด ผ้าเปียกเฉยๆผ้าหมาดๆเฉยๆนะครับ สวยงามครับคันนี้ อยากให้ลูกค้าดูภายในของเขา ความคลาสสิกของเขาก็จะอยู่ที่ว่า ก็เหมือนรถโบราณนะครับเหมือนรถโบราณ เหมือน MC เหมือนรถกระบะโบราณของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บป้ายก่อน คัสซี สวยครับเลี่ยม สภาพเก่านอกนะครับไม่มีตำหนิไม่มีรอยผุพัง เนี่ยครับฮีโน่ นะครับเจ้าสีตาของเรา ฮีโน่เรนเจอร์นะครับ 4 CE ก็จะเป็นรุ่นโค้ดรุ่นของเขา ภาษีเต็มนะครับ เครื่อง จะเป็น HO6C นะครับ HO6C HO6C เทอร์โบก็จะตก210แรง นะครับ เก่านอกสวยๆนะครับ ทะเบียนเต็มนะครับปี 2566 นะครับภาษี เครนทุกอย่างลองหมดแล้วสวย เครนนิ่มเครนเงียบ แต่ ถาดสไลด์ผมไม่ได้ไล่ระบบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เครนนะครับ3 ตันท้องวี 3 ปลอก 2 ชักใหญ่ ขาสูง อยู่ที่ราคา 180,000นะครับ3 ตันแท้ นะครับ ทาดาโน่ ทั้งคัน 600,000นะครับทั้งคัน 600,000ท่านใดสนใจครับติดตาม ที่เบอร์โทร 087-874-6495 ทวนการยางยินดีให้บริการและคำปรึกษานะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตาม นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันคราวหน้าก็คันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ